วันนี้จะพูดถึงเรื่องการใช้ Key Preview นะครับ ฟอร์มปกติเนี่ยแต่ละ control จะเป็น min index นะครับ อันนี้ index หนึ่ง สอง สาม นะครับ เวลาเรารันโปรแกรมเนี่ย การที่เราจะเลื่อนจาก การที่เราจะเลื่อนจาก index ที่ หนึ่ง มาที่ สอง มาที่ สาม เนี่ย เราจะต้องใช้ Tab ในการเลื่อนนะครับ ถ้าเรากด enter มันจะไม่ไปนะครับ แต่การใช้จริงงานจริงๆเนี่ย เวลาเราใส่ข้อมูลแล้วกด enter มันจะสะดวกกว่า Tab นะครับ เรามาดูวิธีการจัดการมันนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ เริ่มแรกเรามาที่ property ของ form นะครับ ดูที่ key preview เปลี่ยนเป็น true นะครับ จาก default มันจะเป็น false อยู่เราเปลี่ยนเป็น true นะครับ จากนั้นมาแก้ไขโค้ดที่ form นะครับ จาก form load เราเปลี่ยนเป็นเราเลือกที่ key down นะครับ property ที่ key down ใส่คำสั่งไป if key จุด key close เท่ากับ key enter ตามนี้นะครับ สาม สี่ บรรทัดนี้นะครับ คือว่าถ้าเรากด enter เมื่อไหร่ปุ๊บ จะเปลี่ยนเป็นเป็น Tab ทันที มันจะส่งคำสั่งว่าเรากดว่า Tab ไปนะครับ ลองรันโปรแกรมดูครับนะฮะเดิมเราต้องกด Tab มันจะถึงค่อยเลื่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะกด enter นะครับ เลื่อนเหมือนกันนะโอเค ใช้ได้ครับ